นะครับผมก็ไม่ได้ว่าอะไรผมคิดว่าอ้าวไม่เป็นไรก็แล้วแต่นะครับใครจะบ่นกลด่ามันก็จะมีกองเชียร์ของแต่ละคนที่แบบยังไงก็แบบโวยวายไปก่อนผมก็ทำใจแต่ทีเนี้ยที่เมื่อเช้านี้พิมพ์ลงไปเนี่ย ก็มีนักข่าวที่แบบชอบเต้าข่าวมั่วนะเป็นนักข่าวที่แบบนิสัยไม่ดีอ่ะนะฮะเป็นนักข่าวที่แบบยังใช้วิธีการเดิมๆก็คือใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นน่ะผมก็รู้สึกรำคาญ
จะมีการแบบเชือดไก่ให้ลิงดูสักครั้งไหมครับ
ไม่หรอกครับไร้สาระเอาพูดตรงๆนะคำว่าไร้สาระคือคนคนนั้นแล้วก็ไม่อยากให้ระบบกฎหมายระบบอะไรเนี่ยไปนั่งเสียเวลากับคนไร้สาระอันนี้พูดเรื่องจริง ยังมาบอกว่าผมว่าเป็นคนสั่งให้แมท คือระดับคุณณวัฒน์กับแมทธิวเนี่ยนะ จะมาจะมาต้องสั่งกันทั้งทั้งคู่มันมีวุฒิภาวะที่สูงมากต่างคนต่างเป็นเอกอุทางด้านแต่ละสิ่งเขาไม่มีใครหรอกครับที่จะต้องนั่งฟังใครเขามองหน้าเขาก็รู้แล้วว่าโดยส่วนตัวเขาควรจะทำอะไร แล้วก็ไม่ควรจะทำอะไรเขารู้ด้วยตัวเขาแล้วแมทก็พูดมาชัดถ้อยชัดคำว่าแมทก็มีจุดยืนของแมทชัดเจน นะฮะซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เหมาะสมแล้วผมก็ถามที่ว่าทำไมจะต้องมาใส่ร้ายผมคือจะเล่นกันเองก็เล่น จะเกาะกระแสแกนก็เกาะผมไม่ได้ว่าอะไรเลยนะครับจะทำอะไรก็ทำแต่ อย่ามายุ่งกับผมเพราะว่าผมไม่ได้รับรู้ผมไม่ได้เกี่ยวข้อง นะครับคือรู้ได้ยังไงอ่ะการที่ไม่ได้รู้จริงแล้วพูดอ่ะพูดจากการจินตนาการน่ะมันเป็นการใส่ร้ายมันแสดงถึงนิสัยที่ไม่ดีเลยแล้วก็ อย่าให้เยาวชนแล้วก็น้องๆทุกคนเป็นเยี่ยงอย่างเอาเป็นเยี่ยงอย่าง
ทั้งๆที่
ให้ดูไว้เป็นสิ่งที่บกพร่องแล้วก็อย่าอย่าประพฤติ
ก่อนหน้านี้ที่พี่วัดก็เคยยื่นโนติสไปแล้วกับนักข่าวท่านนั้นอะไรอย่างเงี้ยพี่
เออเขาคิดว่าการที่ไม่พูดถึงชื่อมันคือไม่มีความมันคือไม่ไม่มีไม่มีอะไรผมก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่าแน่จริงอ่ะผมบอกสิครับว่าพิมพ์ชื่อผมเลย นะเพราะฉะนั้นถ้าไม่แน่จริงอ่ะอย่าแต่ผมก็ไม่อยากสัมภาษณ์นะเพราะการสัมภาษณ์คือการเติมแสงเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็มาอีก นะแต่เอาจริงๆนะครับผมผมรำคาญผมก็พูดแบบเลยโคตรรำคาญเลยพูดตรงๆพูดแบบหยาบๆโคตรรำคาญเลยไม่ต้องยุ่งกับผมแล้วครับจะไปยุ่งกับใครก็ไปนะจะไปยุ่งกับแมทเขาก็ผมก็ไม่ได้ว่านะครับแล้วผมก็ไม่ได้ใส่ใจด้วยว่ามันจะลากกันไปถึงตรงไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยืนยันนะครับว่า ตอบแทนแมทเลยว่าจากการพูดคุยกันแล้วก็คือแมทบอกว่าแมทมีจุดยืน
อืม
ไม่พูดก็คือไม่พูด นะฮะเอาเป็นว่าผมสรุปแทนแมทละกัน ถ้าเกิดเจอแขกรับเชิญคนนี้ ก็ไม่ต้องเชิญแมทไปงานเป็นพิธีกรจบไหม ก็คือการรักษา รักษาทุกสิ่งทุกอย่างในอนาคต นะไม่ต้องไปพูดถึงอดีตไม่ต้องไปพูดถึงเมื่อวานหรืออะไรวีคที่แล้วผมไม่รู้จัดงานที่ไหนผมยังต้องไป search เลยว่าเขาจัดงานที่ไหน แล้วผมเพิ่งรู้ว่าไอ้ห้างเนี้ยมันอยู่ตรงไหน
ค่ะ
ผมนึกว่าห้างอยู่อยุธยา
อ่า
มันเหมือนมีชื่อห้างเนี้ยอยู่อยุธยาจริงไหมผมก็ไม่แน่ใจ เพราะฉะนั้นผมไม่ได้รู้เรื่องเลย
ค่ะ
สาบานต่อหน้าไฟถ้าผมไปสั่งแมทขอให้ผมมีอันเป็นไปแต่ถ้าผมไม่ได้สั่งขอให้คนที่คิดร้ายต่อผมมันจงมีอันเป็นไปขอให้พูดไม่ได้ปากเบี้ยว
โอ้
นะฮะ หน้าตึง เออเป็นลมไปเลย
อ่า
เรื่องเรื่องเรื่องข่าวกวนใจให้คุณหมีพอทีนี้เรื่องหุ้นยิ้มได้
เออ ยังพูดต่ออีกนิดนึง เรื่องข่าวขอย้ำนะครับว่าอิงฟ้าวราหะปัจจุบันเนี่ยออกงานอีเวนต์แทบจะไม่มีเครดิตกับว่า Miss Grand Thailand หรือรองอันดับหนึ่ง Miss Grand International ซึ่งทุกคนก็รับรู้ทุกผมก็ happy
ค่ะ
ฝากบอกพิธีกรทุกคนนะครับว่าอิงฟ้าไปงานการประกวดนางงามหรือเกี่ยวข้องกับนางงามถึงมีการประกาศแต่ถ้าเป็นงานอย่างอื่นตามสบายครับไม่ต้องมี title นางงามต่อท้ายได้เลย ผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติ นะฮะมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะฮะแล้วก็ผมก็กลับไป repeat ดู อ้าว นะฮะ เอ่ออย่างอะไรนะแฟนแก้มบุ๋มชื่ออะไรพีท
ปีค่ะ
เขายังไม่บอกชื่อนามสกุลแล้วก็ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเลยฮะ
อ่า
มันก็แล้วแต่ มันจะไป worry อะไรแต่ถ้าจะบอกให้บอกเครดิตน้อง มันต้องไปบอกเครดิตน้องที่ใหญ่กว่านั้นด้วยนะ ถูกไหมฮะ ที่ใหญ่กว่านั้นก็คือเขาเคยชนะเลิศมาแล้วอ่ะ เขาไม่ได้เป็นรองเนี่ยฮะเขาเราต้องให้เกียรติคนที่แบบเขาเคยแบบได้ที่หนึ่งมา
ค่ะ
นะฮะเพราะน้องไม่ได้มีตำแหน่งนั้นตำแหน่งเดียวถูกไหมฮะทำไมเราไม่คิดถึงสิ่งเหล่านี้เพราะเป็นแกรนด์สแลมเหมือนกันเพียงแค่ว่า คิดไปเรื่อยเปื่อยอ่ะผมว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงานอย่าไปคิดอะไรแบบนี้เลยมันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างแย่ลงนะฮะ โอเค
เรื่องหุ้นเอาให้ชื่นใจหน่อย ทำไม
<laughs>
ในขณะที่ตัวอื่นแดงลงแดงลงของ เอ็ม จี ไอ ถึงเขียวขึ้นเขียว
ก็
พุ่งกระฉูด
ขึ้นค่ะ
ณตอนนี้ถ้าเกิดใครดูไลฟ์สดอยู่นะฮะก็คือปิดไปที่ ยี่สิบสี่จุดเก้าศูนย์ ผมบอกเลยว่าผมตั้งใจทำงานผมเต็มที่ผมสู้ตายแล้วผมก็สู้กับความเป็นจริงใครรู้อยู่แล้วนะครับว่าผมเป็นคนขนาดไหนเพราะฉะนั้นเนี่ย เออหลายๆคนก็อาจจะไม่มีหุ้น เอ็ม จี ไอ อาจจะเป็นคนที่ประเมินเราต่ำแล้วพอเห็นเรามาสู่จุดนี้ ก็เกิดการรู้สึกอิจฉาหรือเกิดการไม่สบายใจที่ตัวเองไม่ได้มีหุ้นเราหรือตัวเองยังไม่เกิดความเชื่อแล้วก็นั่งมองเราแล้วก็โกรธเราแล้วพรุ่งนี้ก็มองต่อแล้วก็โกรธอีกก็เลยออกมาในลักษณะของการเขียน report เชิงว่า หุ้นนี้มันไม่เห็นจะมีอะไรหุ้นนี้มันไม่เห็นน่าสนใจเดี๋ยวเถอะนะเดี๋ยวแบบคนจะถูกหลอกอะไรเงี้ยเอาตรงๆนะครับอันนั้นคือความคิดของคนประเภทหนึ่งซึ่งเคยมีประสบการณ์แบบนั้นและเคยทำแบบนั้น คนที่เขียนคอลัมน์ก็เคยมีประสบการณ์แบบนั้นผมอยากให้ทุกท่านเรียนรู้ใหม่ว่า ไม่จำเป็นต้องอยู่ในกรอบ หรือในสิ่งที่คุณเคยมีปัญหาและเคยมีประสบการณ์หรือใช้วิธีนั้นกับคนทุกๆคนแต่สำหรับกับ เอ็ม จี ไอ คุณใช้แบบนั้นไม่ได้คุณต้องประเมินเราใหม่แต่ถ้าคุณไม่อยากจะถือหุ้นเราไม่อยากจะเกี่ยวข้องกับเราก็แค่ไม่ต้องสนใจเราก็ไปสนใจในสิ่งที่คุณสนใจไม่ต้องโจมตีไม่ต้องเต้าข่าวนะฮะแล้วก็ไม่ต้องพูดไปเรื่อยเปื่อยเพราะว่าผมยังมีผลงานรออีกเยอะอย่าลืมนะครับผลิตภัณฑ์ใหม่กับเรา เอ็ม จี ไอ ร่วมกับแพทณปภาหนึ่ง กุมภาพันธ์ลอนช์ตอนบ่ายสามโมงตรงรับรองมันแน่นอน
อ่า
และอย่างคอลัมนิสต์อันนั้นบอสยังจะเอาความอยู่ไหม
อ๋อไม่เอาหรอกครับเพราะว่าแกก็อายุเยอะแล้วแล้วแกก็ใช้วัฒนธรรมแบบนั้นมานานเพียงแค่เตือนว่าเราอ่ะไม่ได้เป็นแบบท่านอย่าเข้าใจผิดเพราะอย่าแบบเต้าข่าวเขียนว่า เออให้หุ้นกับ กับเซียนหุ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมประมาณหนึ่งว่าเออไปเยอะประมาณกี่สิบล้านหุ้นโอ้โหมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอในโลกนี้แล้วก็มีคำให้คำมั่นสัญญาว่าต้องไม่ขายนู่นนี่นั่นเลอะเทอะ อันนี้จัดหมวดหมู่เดียวกับเมื่อสักครู่นี้ที่จะให้ไปเอายาเห็บให้กินนะ จัดหมวดหมู่เดียวกันคือไม่เคยจินตนไม่เคยรู้เรื่องชาวบ้าน นะจินตนาการไปเรื่อยนะฮะคนพวกนี้ผมไม่ให้ค่าแล้วก็ อยากให้เยาวชนและคนมีการศึกษาเวลาเสพพวกนี้ต้องวิเคราะห์ให้ดีว่าเราควรจะให้เวลาไหมผมรูดผ่านเลยนะนี่พูดเรื่องจริงแล้วผมก็ไม่เคยรับรู้นอกจากคนแท็กให้นิดนิดหน่อยหน่อยไม่ได้ให้ค่าไม่ได้ให้ความสำคัญ ใช้คำว่า รำคาญ
อืม
เป็นคำที่เหมาะสมที่สุดแล้วก็รำคาญจริงๆครับโปรดได้โปรดไม่รู้จะทำยังไงหรือเราต้องจ่ายเงินเดือนเขาสักเดือนละแสนแล้วอย่ามายุ่งกับเรา
เออ
มันจะดีใช่ไหม
เออ
คือเงินถ้าซื้อความสุขผมได้บางทีผมก็ซื้อนะ
อ่า
เออซื้อความน่ารำคาญเอาเป็นว่าอย่ายุ่งเลยต่างคนต่างอยู่ชอบอะไรก็ไป ไปโปรโมท หรือไปไปไปดูในสิ่งที่เราชอบนะฮะอย่ามาพูดถึงสิ่งที่เราไม่ชอบครับ ขอบคุณนะครับ
ออฟฟิศใหม่เหรอคะเห็นเมื่อเช้าโพสต์ว่าจะเตรียมตัวจะได้เห็นโฉมใหม่กัน
ครับ ก็ เมษายนหลังจากประกวด มิสแกรนด์ไทยแลนด์เสร็จประมาณเดือนหนึ่งนะครับเราเราก็คงจะได้เข้าบ้านใหม่ นะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการปรับปรุงแล้วก็การ renovate เพราะว่าตึกเนี่ยเป็นตึกที่เราซื้อต่อมาจาก บริษัทเดิม ซึ่งมีสองตึกใหม่แล้วก็เราได้ออกแบบเสร็จเรียบร้อย ก็ยืนยันนะครับว่าผมเป็นคนพูดจริงทำจริงแล้วผมก็ชัดเจนหนึ่งร้อยสามสิบห้าล้านซื้อด้วยเงินสดก่อนที่จะเปิด ไอ พี โอ นะฮะคือผมไม่ได้หมายความว่าต้องการเอาเงิน ไอ พี โอ มาซื้อผมเอาเงิน cash flow ของบริษัทซื้อก่อนและยกให้กับบริษัท และก็ทุกคนที่ถือหุ้นก็ถือว่าเป็นเจ้าของด้วย และมีการกันงบตกแต่งอีกห้าสิบล้านภาพที่เห็นคือภาพ perspective ที่เราเริ่มการตกแต่งเรียบร้อยแล้วยังไงเดี๋ยวจะเชิญอีกครั้งหนึ่งประมาณปลายเมษาได้เจอกันขึ้นบ้านใหม่แน่นอนครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอถ่ายภาพนะคะ
ก็ชวน